สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงไกด์ไก่นะครับ เป็นช่วงที่จะมาแนะนำตัวละคร รูน ไอเทม และ trick ต่างๆสำหรับผู้เล่นที่กำลังหัดเล่นตำแหน่ง jungle แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอฝากสปอนเซอร์ของช่องไว้ด้วยนะครับร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามกว่า 400,000 คน เติม LOL PC ง่ายๆ เพียงใช้แค่ Riot ID ราคาถูกกว่าเติมเอง สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมผ่าน Line Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมอื่นๆ หรือบัตร Steam รวมไปถึงบัตรไลฟ์สไตล์อย่าง Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารหรือกิจกรรมดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกกันไว้ด้วยล่ะ ได้เวลาไปสนุกกันแล้ว เย้ และแชมเปี้ยนที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ Fiddlesticks หรือ Fiddle นั่นเองครับ Fiddle เป็นแชมเปี้ยนสาย mage ที่มีความสามารถในการฟาร์มสูงมาก และด้วยสกิลที่ทำ damage มหาศาล บวกกับ CC ในตัว จึงเป็นอีกตัวที่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่กำลังฝึกเล่น jungle เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าความสามารถของ Fiddle นั้นทำอะไรได้บ้าง สกิล passive ของ Fiddle ไอเทมเครื่องประดับของ Fiddle จะถูกเปลี่ยนให้เป็นหุ่นไล่กาแทน สามารถใช้งานแทนวอร์ดได้ และเมื่อเจอศัตรูหุ่นไล่กาตัวนั้นจะเลียนแบบท่าทาง Fiddle และเดินหายไป เมื่อ Fiddle เลเวล 6 หุ่นไล่กาจะสามารถสแกนวอร์ดได้ด้วย ส่วนอีกความสามารถหนึ่ง เมื่อ Fiddle ไม่ได้ขยับตัวเป็นเวลา 2 วินาที Fiddle จะปลอมตัวเป็นหุ่นไล่กา ครับ ใช่ครับ หุ่นไล่กา สกิล Q ของ Fiddle จะทำ damage ใส่ศัตรูทำให้ศัตรูติดสถานะ fear หรือหวาดกลัวชั่วขณะ แต่ถ้าหากศัตรูอยู่ในสถานะ fear อยู่แล้ว สกิล Q จะทำ damage แรงขึ้น และความสามารถติดตัวของสกิลนี้ก็คือ ถ้าหาก Fiddle ใช้สกิลไหนก็ตามจากมุมที่ศัตรูมองไม่เห็นตัวเรา ศัตรูจะติดสถานะ fear ชั่วขณะ สกิล W ของ Fiddle เมื่อกดใช้จะสร้างความเสียหายและดูดเลือดศัตรูที่อยู่ใกล้ตัว Fiddle เป็นเวลา 2 วินาที สกิลนี้สามารถหยุดร่ายกลางคันได้ และถ้า Fiddle ทำการเดินหรือใช้สกิลอื่น หรือว่าโดน CC จะเป็นการหยุดร่ายสกิลนี้ทันที และถ้าเราร่ายครบ 2 วินาทีโดยไม่ถูกขัดจังหวะ cooldown ของสกิลนี้จะลดลง 60% สกิล E ของ Fiddle สร้างความเสียหายเวทและ slow ศัตรู 1.25 วินาที และศัตรูที่โดนตรงกลางของสกิลจะติดสถานะใบ้และทำให้ใช้สกิลไม่ได้นั่นเอง สกิล ultimate ของ Fiddle เมื่อกดใช้ Fiddle จะยืนร่ายเวทอยู่กับที่เป็นเวลา 1.5 วินาที หลังจากนั้น Fiddle จะวาร์ปไปข้างหน้า สร้างความเสียหายใส่ศัตรูรอบตัว Fiddle เป็นระยะเวลา 5 วินาที รูนที่แนะนำสำหรับ Fiddle มีอยู่ 2 รูน รูนแรกเป็นรูน Dark Harvest รูนนี้เมื่อทำ damage ใส่แชมเปี้ยนที่มีเลือดน้อยกว่า 50% จะทำ damage เพิ่มขึ้น และเก็บ stack ของรูน และรูนนี้จะสามารถทำ damage เพิ่มขึ้นตาม stack ที่เก็บได้ รูนที่ 2 คือ First Strike รูนนี้ถ้าเราทำ damage ใส่ศัตรูก่อน ศัตรูจะได้รับ damage จากเราเพิ่มขึ้น 3 วินาที และจะได้รับโบนัสทองตามเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่ทำเพิ่มใส่ศัตรูได้ ไอเทมที่แนะนำสำหรับฟิดเดิล สำหรับฟิดเดิลนะครับผมขอแนะนำให้ออกรองเท้าเจาะเกราะเวทขึ้นมาก่อน เพราะมันเป็นไอเทมที่ราคาถูก แต่ทำให้ฟิดเดิลทำ damage ใส่ศัตรูได้แรงขึ้น ดีกว่าออกไอเทมชิ้นเล็กๆขึ้นมาก่อน ส่วน mythic item ของฟิดเดิลผมแนะนำให้ออกเป็น Liandry's Anguish หรือหน้ากากเผานะครับ ไอเทมชิ้นนี้จะสร้างความเสียหายเวทตามโบนัสพลังชีวิตของศัตรู ซึ่งทำให้เราโจมตีศัตรูที่ออกของเลือดเยอะได้แรงขึ้น หรือจะเป็นไอเทมอย่าง Hextech Rocket Belt ที่สามารถกดใช้แล้วพุ่งไปข้างหน้าสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้ทำให้เข้าถึงตัวศัตรูได้ง่ายขึ้น ส่วนไอเทมอื่นๆที่แนะนำก็จะเป็นพวก Shadow Flame Rabadon Deathcap หรือ Void Staff ส่วนไอเทมแนวป้องกันที่แนะนำให้ออกก็จะมีพวก Rylai's Crystal Scepter กับ Zhonya Rylai หรือคาถา slow จะทำให้ศัตรูเดินออกจาก ulti ของฟิดเดิลได้ยากขึ้น เส้นทางในการฟาร์ม ฟิดเดิลสามารถฟาร์มได้ด้วยตัวคนเดียวสบายๆ จากสกิล W ของฟิดเดิลที่เป็นสกิลดูดเลือด และสกิลนี้ยิ่งมีศัตรูเยอะเท่าไหร่ฟิดเดิลจะยิ่งดูดเลือดได้แรงมากขึ้น เพราะฉะนั้นแคมป์แรกที่แนะนำให้ฟาร์มก็จะเป็นแคมป์ที่มี monster เยอะๆ อย่าง Wolf หรือ Raptor โดยเส้นทางแรกจะเริ่มจากฝั่ง blue buff ให้เริ่มต้นที่ Wolf blue buff Gromp Raptor Red buff Krugs ถ้าหากเริ่มจากฝั่ง Red buff ก็จะเป็นตามเส้นทางนี้ เริ่มที่ Raptor Red buff Krugs Wolf Blue buff Gromp การฟาร์มตามเส้นทางนี้จะมีข้อดีตรงที่ไม่ต้องให้เพื่อนช่วยตีตอนเริ่มต้น ทำให้เพื่อนเข้าเลนได้ไว และศัตรูก็เดาทางยากว่าเราเริ่มจากแคมป์ไหน และจะไปโผล่ที่ไหน คอมโบของฟิดเดิล การทำคอมโบของฟิดเดิลนะครับ มักจะเริ่มจากการที่ทำให้ศัตรูติดสถานะ fear ก่อน เพื่อให้ง่ายต่อการทำ damage ต่อจากนี้ ถ้าหากยังไม่มีสกิล ultimate คอมโบก็จะเป็นสกิล Q ตามด้วยสกิล E เพื่อใบ้ศัตรู จากนั้นเข้าไปกด W ทำ damage และเมื่อเรามี ulti แล้วให้กด ulti เข้าไปก่อน จากนั้นตามด้วยสกิล E เพื่อเป็นการใบ้ศัตรู แล้วก็ใช้สกิล Q เพื่อทำ damage ให้แรงขึ้น และกด W ยืนทำ damage คอมโบพิเศษคู่กับ Hextech Rocket Belt เริ่มจากการกด ulti แล้วกด Rocket Belt ตามด้วยสกิล E Q W ตามลำดับ คอมโบนี้นอกจากจะทำให้ช่วยเข้าถึงศัตรูได้ง่ายขึ้นแล้ว ยังทำ damage เพิ่มเติมจาก Rocket Belt ได้อีกด้วย หน้าที่หลักของฟิดเดิล ฟิดเดิลเป็นตัวที่มี CC ที่ใช้งานง่าย เพราะงั้นฟิดเดิลจึงเน้นไปที่การ gank ใน teamfight ฟิดเดิลจะเป็นตัวเปิด fight ด้วยสกิล ultimate จากมุมมืด เพราะสกิล ultimate เป็นสกิลวงกว้าง และถ้าศัตรูมองไม่เห็นตัวเรา จะทำให้ศัตรูติดสถานะ fear อีกด้วย หรือต่อให้ไม่ติดสถานะ fear การเข้าไปทำ damage ใน fight ด้วยสกิล ulti และสกิล W ก็ยังมากพอที่จะช่วยให้ชนะ fight ได้อยู่ดี Trick เพิ่มเติมสำหรับ Fiddle ถ้าไล่สกิลจากมุมที่ศัตรูมองไม่เห็นเราศัตรูจะติดสถานะ Fear และจะทำให้สกิล Q ของเราทำ damage ใส่ศัตรูได้แรงขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากศัตรูมองไม่เห็นเรา อย่าเปิดคอมโบด้วยการใช้สกิล Q ก่อน ให้ใช้เป็นสกิล E หรือสกิล ulti แทน ในขณะที่ไล่สกิล ulti อยู่ หากโดน CC ขัดจังหวะ จะทำให้การไล่สกิลถูกยกเลิก และเสีย cooldown ของสกิล ulti ไปเลย สกิล ulti ควรใช้จากมุมมืดที่ศัตรูมองไม่เห็นเรา จะทำให้ศัตรูโดน damage จาก ulti ได้นานขึ้น เนื่องจากศัตรูติดสถานะ Fear อยู่ เมื่อไล่ ulti แล้วติดสถานะ Fear ให้ใช้สกิล E เพื่อเป็นการใบ้ศัตรูต่อทันที จะทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้สกิลหรือแฟลชหนีออกจาก ulti ของเราได้ ควรใช้หุ่นไล่กาในการเคลียร์วอร์ดบริเวณที่เรายืนอยู่ทุกครั้ง เพราะถ้าศัตรูมีวอร์ดและมองเห็นเรา passive ของสกิล Q ที่ทำให้ศัตรูติด Fear ก็จะไม่ทำงาน ในเวอร์ชัน Wild Rift Fiddle จะสามารถเคลื่อนไหวได้ในขณะที่ไล่สกิลดูดเลือดอยู่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำการเล่น Fiddle แบบเบื้องต้น และ trick เล็กๆน้อยๆในการเล่น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้ทำวิดีโอแนะนำแชมเปี้ยนตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากกด Subscribe Channel YouTube และกดติดตามเพจเพราะเป็น Jungle จึงเจ็บปวดกันไว้ด้วยนะครับ เรามี live stream บน YouTube ทุกวันเสาร์ถึงวันอังคาร เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไป เข้ามาดูและพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ